สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้นะครับก็ อ่ายังอยู่ในช่วงของสุดสัปดาห์นะครับก็มีฟุตบอลเตะกันมากมายนะวันนี้ก็ เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วด้วยของฤดูกาลนี้นะครับผมก็ยังมีหลายคู่ที่ มีลุ้นเรื่องโควต้าต่างๆนะครับผมก็วันนี้เหมือนเช่นเคยครับเรื่องของทรรศนะฟุตบอล ประจำวันจัดมาให้สองคู่นะครับ อ่ะไปเริ่มที่ คู่แรกนะครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นเกมระหว่าง เวสต์บรอมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมเตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เวสต์บรอมนี่การันตีแล้วนะครับว่าตกชั้นไปอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็จะเล่นแบบ ไร้ความกดดันนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีแรงจูงใจอยู่นะในการทำอันดับลุ้น top four อยู่คือตอนเนี้ยอยู่ที่ห้านะครับสามสิบห้าคะแนน ตามหลังที่สี่เชลซีอยู่สี่แต้มก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่นะในช่วงสามเกมสุดท้ายนี้นะครับผม ส่วนเรื่องของผลงานก็ต้องบอกว่าอ่า ลิเวอร์พูลเพิ่งจะกลับมาดูดีขึ้นในช่วงสองเกมหลังสุดที่ชนะสองเกมติดนะครับในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันและก็แมนยูนะครับ ส่วนเวสต์บรอมเนี่ยตกชั้นไปแล้ว ไม่ชนะมาสี่เกมติดนะครับ เรื่องความพร้อมนะครับเวสต์บรอมค่อนข้าง full team นะครับตัวหลักๆอยู่กันครบเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ตรงกันข้ามนะครับปัญหาหลักจังอาจะยังเป็นเรื่องของแนวรับนะครับที่ขาดไป หลายคนนะครับพวกมาติปนะครับฟันไดโจโกเมส คาบักเฮนโดนะครับแล้วก็จะมีพวกอ่าเจสมิลเนอร์พวกนี้ด้วยนะก็คือหลายๆคนเนี่ยลงสนามไม่ได้ในวันนี้นะครับ ถ้าดูจากภาพรวมนะครับลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ดีกว่าในเรื่องผลงานนักเตะแล้วก็เรื่องของคุณภาพทีมนะครับแต่วันนี้การบุกไปเยือนเวสต์บรอมผมว่าไม่ง่ายนะเพราะว่า อ่าช่วงสุดท้ายเนี่ยอ่าลิเวอร์พูลค่อนข้างกดดันแล้วก็ พักหลังนะผลงานก็ตกไปเยอะนะเกมรุกก็ไม่ได้จัดจ้านรับก็ไม่ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ ในขณะที่เวสต์บรอมเนี่ยตกชั้นไปแล้วก็สามารถเล่นแบบไร้ความกดดันได้ก็ดูแล้ววันนี้น่าจะสร้างปัญหาให้กับทีมเยือนได้เยอะมากๆนะครับ ราคาเปิดมาผมมองว่าสูงไปนะครับให้ลิเวอร์พูลต่อถึงสองลูกนะครับผมว่าวันนี้โอกาสชนะมีสูงก็จริงแต่ว่าการจะชนะเกินสองลูกสามลูกผมคิดว่าน่าจะยากนะครับดังนั้นผมคิดว่าวันนี้ ให้เชียร์ที่เวสต์บรอมดีกว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่การลุ้นแชมป์ในลาลิกาสเปนนะครับเป็นแอตมาดริด จะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่านะครับ ตอนนี้ลาลิก้าเหลือสองเกมสุดท้ายแล้วนะครับในการตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับผมก็ แอตมาดริดตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับแปดสิบคะแนนทิ้งที่สองอย่างมาดริดอยู่สองแต้มแล้วก็ทิ้งที่ สามอย่างบาร์ซ่าอยู่สี่คะแนนนะครับผมก็ตอนนี้โอกาสของบาร์ซ่าน่าจะ ริบหรี่มากขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าทางชุดขาวเนี่ยยังมีลุ้นอยู่นะครับ วันนี้ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ของสามทีมนะครับต้องบอกเลยว่าแอตมาดริดเจองานเบาสุดคือโอซาซูน่านะครับเพราะว่าทีมเยือนเนี่ยหมดลุ้นแล้วนะครับทั้งเรื่องของการหนีตายแล้วก็การไปเล่นบอลยุโรปคือ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ในขณะที่ตาหมียังต้องเน้นอยู่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าวันนี้ เล่นในบ้านโอกาสเก็บสามแต้มมีสูงเลยนะครับ แถมเรื่องของความพร้อมเนี่ยก็พวกตัวหลักๆอยู่ครบเลยพวกโกเก้นะครับซาอุลยีเกสลุยโซเลสแล้วก็จาฟิลิกคือลงกันได้หมดผมคิดว่าวันนี้น่าจะจัดเต็มนะเพื่อสามแต้มสำคัญในการลุ้นแชมป์นะครับผมซึ่งวันนี้ ราคาเปิดมาอยู่ที่แอตมาดริดต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับอาจจะดูแพงแต่ถ้าเกิดต้องเชียร์ผมคิดว่าน่าจะยังเป็นตาหมีนะครับ สรุปแล้วนะฮะวันนี้สองคู่ก็ให้เลือก เชียร์ไปที่ทางฝั่งของเวสต์บอมแล้วก็ แอตเลติโกมาดริดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ